ฮัลโหล Hur mår du?
Ja, det är bra.
Put, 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 put. Put, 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 put.
Little pussy. Oj.
Kom hit, kom hit. Put, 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 put.
Nej, det gör inte den här this one.
Put, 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 put.
He is Finland. No, I think he is blind.
Put, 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 put.
But he, he Tuppen, he is uh, he angry on this. Pull, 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 pull. He don't like this, this in, in hönan. He fighting on this höna, no, no water. <clears throat> He, she be scared, see?
Mm.
See the little one. In the morning she comes screaming every morning and running with my leg.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ มื้อนี้ข่อยพาทุกคนมาเยี่ยมบ้านพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมนะคะ เมื่อวานนี้ข่อยก็อ่าไปสอบใบขับขี่ก็ได้ใบขับขี่สมความมุ่งมา่ปรารถนาของข่อยแล้วนะคะมื้อนี้ข่อยก็เลยพา เอฟ ซี น่ะมาเยี่ยมบ้านพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ อ่า บ้านก็รู้สึกว่าจะรกมากนะคะ เพราะว่าเลาน่ะบ่ทำความสะอาดจักเทื่อ ข่อยขึ้นไปเบิ่งข้างบนแล้วข่อยก็รู้สึกสงสารเลานะคะ เพราะว่าก็ผู้ชายเนาะค่ะก็ อ่า วางของบ่เป็นที่นะคะทุกคน แล้วก็รอบนอกตรงนี้ก็ อ่า รกอยู่นะคะ เพราะว่าแต่ก่อนข่อยอยู่ข่อยก็จะ อ่า เก็บ อ่า เศษไม้แห้งออกนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้นะ ก็เศษไม้แห้งแล้วก็ อยู่รอบๆบ้านน่ะเลาก็บ่ได้เก็บออกนะคะ แปลงผักของข่อยก็ อ่า บ่ได้ เฮ็ด <laughs> บ่ได้ปรับปรุงอิหยังดอกค่ะทุกคน แต่ว่าข่อยคิดว่าข่อยก็จะ อ่า มาปลูกมันฝรั่งแล้วก็มาปลูกผักไว้คือเก่าล่ะค่ะ บรรยากาศ อ่า บ้านนอกชนบทบ้านป่าก็จะสดชื่นนะคะทุกคน แล้วก็ อ่า ความปลอดภัยน่ะหลายกว่าอยู่ตรง อ่า ที่ชุมชนที่ข่อยอยู่นะคะ เพราะว่าบ่ค่อยมีคนเพ่นพ่าน แล้วก็ เพื่อนบ้านอยู่นี่เขาก็ใจดีนะคะ เขารู้ว่าข่อยอะน่ะจะมา อ่า เยี่ยมบ้านพ่อใหญ่เขาส่งข้อความหาข่อยน่ะสองสามหลังคานะคะ บ้านตรงข้ามนะคะ หลังหนึ่ง แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็อีกหลังหนึ่งอยู่ตรงข้ามนะคะ เพิ่นมา อ่า ซ่อมรถซอยพ่อใหญ่มื้อวานนี้ พ่อใหญ่เลยเว้าให้ฟังว่าข่อยน่ะจะ อ่า มาบ้าน <laughs> เพิ่นก็เลยส่งข้อความไป อ่า อ่า ยินดีต้อนรับกับ อ่า บิดาลิเต้อีกครั้งหนึ่งว่าซั่นค่ะทุกคน นี่แหละค่ะบรรยากาศในช่วง อ่า หน้า springtime นะคะ แต่ว่าดอกไม้น่ะ อ่า ก็มีน้อยๆนึงนะคะ ปีนี้ข่อย มาครั้งนี้น่ะข่อยบ่เห็น แต่ว่าปีกายนี่น่ะเยอะมากนะคะทุกคน
Mm. ครับ
สวัสดีครับ
เอฟซี Thailand.
สวัสดีครับว่าซั่นค่ะทุกคน
Oh.
แล้วดีใจว่าข่อยน่ะมาเยี่ยมบ้านนะคะ
Mm. Nu is a nice weather in Sweden. Same, springtime.
จักหน่อย เข้าหน้าร้อน
You don't take the, <laughs> his car, you see.
Yes, I take it. <laughs>
You can go in and sit. You see if you can, <laughs> can drive.
Very long, very big. อ่ารถ American car ของหลานชายพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะอ่าที่เขาอยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกันนะคะ เขาบ่มีหม้องจอด เขาก็เลยเอามาจอดอยู่นี่นะคะอ่าคันบักใหญ่รถคันนี้น่ะราคาแปดหมื่นโครนนะคะทุกคน
Grandkid.
เขาเป็นคนมักอ่ามักกะรถเก่านะคะ แต่ว่าข้างในน่ะยังงามอยู่นะคะทุกคน กว้างคักกว้างแน่ค่ะทุกคน เขาก็เฮ็ดเบาะใหม่นะคะ รถคันนี้น่ะอายุแปดสิบกว่าปีแล้วค่ะทุกคน เกิดก่อนพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมอีก มาค่ะทุกคนมาจิบกาแฟนำพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมนะคะ ทุกคนคะมื้อนี้ข้อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราจั่งค่อยคุยกันในคลิปต่อไปนะคะทุกคนอ่าคลิปนี้นะก็พามาเยี่ยมอ่าพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมแล้วก็มาเบิ่งอ่าบ้านมาเบิ่งความเป็นอยู่ของเรานะคะอ่าแล้วจั่งค่อยคุยกันต่อในคลิปต่อไปนะคะทุกคนค่ะก่อนสิจบคลิปขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.